รุ่นนี้เป็นไงบ้างคะ รุ่นนี้ลลิตาพรนะคะ สวยไหมชื่อรุ่นนะคะ อ่าชื่อรุ่นของเขานะคะลลิตาพรค่ะพี่ๆนะคะ นี่นะคะเป็นไงคะ งานสวยไหมคะ ราชวัตรสีตะกอทอมือนะคะ งานรุ่นนี้เป็นงานทอมือนะคะ อ่าเราก็จะวางลายผ้าแบบนี้นะคะ น่ารักนะคะ รุ่นนี้จะน่ารักมากเลยนะคะพี่ๆนะคะ ก็มีอกสาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม แปด สี่สิบนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ มีจำกัดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องก็ส่งให้กับลูกค้าที่ขอนแก่นกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านนะคะที่อุดหนุนชุดจากทางร้านของเราแล้วก็ถูกใจนะคะ ถูกใจชุดสวยๆจากทางร้านเรา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะรุ่นนี้สวยมากเลยนะคะ สาวๆนะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกสองสี เป็นราชวัตรสีตะกอนะคะ นี่ ผ้าสวยมากเลยนะคะ รุ่นนี้จะมีสีส้มแล้วก็สีแดงนะคะ แดงนี้เหมือนจะเป็นแดงออกบานเย็นอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ผ้าเงาเหลือบสวยงามมากเลยนะคะ เป็นผ้าทอมือราชวัตรมีสองสี มีอกสามสี่สามหกนะคะสามแปดแล้วก็สี่สิบนะคะสามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบพี่พี่นะคะ จะรับเลยไหมคะ วันนี้พร้อมส่งนะคะ รุ่นนี้ พามาชมอีกรุ่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ หรูๆนิดนึงนะคะ แล้วอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นย้วยเหมือนกันอ่าย้วยระบายที่ชายกระโปรงแล้วก็ที่คอนะคะทำเป็นแบบน่ารักน่ารักให้พี่ๆหลายท่านที่ชอบทรงสไตล์นี้นะคะอ่าวันนี้เรามีอีกสองแบบนะคะคอลเลกชันนี้มีอีกสองแบบสำหรับสาวๆที่ชอบโทนสีชมพูกลีบบัวนี้อ่าอมม่วงนิดๆนะคะ เป็นไงคะ พามาชมเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเข็มขัดโบนะคะ เข็มขัดโบสามารถถอดได้จ้ะอ่าแขนก็จะทำจะทำแบบว่าเป็นพองๆป่องๆนะคะ เป็นป่องๆแบบนี้นิดนึงนะคะ แขนนะคะ เทๆลงแบบนี้ อ่าคอนี่คือเป็นคอปาดเรียบหรูนะคะ พี่ๆก็ไปติดเข็มกลัดสวยๆตัวหนึ่งที่หน้าอกนะคะ จะสวยงามมากเลย แขนยกน้อยๆนะคะ รุ่นนี้เป็นราชวัตรสีตะกอเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถ้าใครไม่ชอบเข็มขัดนะคะ เข็มขัดโบเป็นตะขอก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะอ่าลายสวยมากนะคะ สีนี้ออกงานได้เลยนะคะ พี่ๆ นอกจากใส่ทำงานแล้วออกงานได้เลย ของผู้ชายรุ่นนี้นะคะ เป็นราชวัตรเหมือนกัน อัดผ้ากาวงานสวยเนียบมากนะคะ รุ่นนี้ อัดผ้ากาวและซับในเต็มตัวนะคะซาฟารีสูท อ่าตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะคะ เสื้อผู้ชายนะคะ ส่วนรุ่นนี้นะคะก็คอก็ทำให้แบบย้วยๆนิดนึงนะคะ อ่าลายของเขานะคะเพจก็จะวางเป็นเป็นลายอ่าเป็นลายขวางนะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นลายขวางเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยดูดูเอวเพรียวนิดนึงนะคะ รุ่นนี้นะคะเห็นไหมคะ ว่ามันจะเป็นลายขวางลงอย่างนี้นะคะอ่าช่วงนี้นะคะก็จะทำให้เหมือนกับดูเวลาที่สวมใส่แล้วเนี่ยเราจะดูเพรียวนิดนึงนะคะ รุ่นนี้ อ่าเชิงตัวนี้นะคะให้เป็นเชิงระบาย ผ้าสองเมตรไม่พอนะคะ รุ่นนี้จะใช้ผ้าสามเมตรเลยทีเดียว เพราะว่าเชิงของเขาเป็นระบายด้วยนะคะ อ่ารุ่นนี้ไม่ได้ใส่ให้ชมนะคะ ใส่ให้ชมรุ่นเดียวอ่ารุ่นนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกอกสี่สิบไปแล้วหนึ่งชุดนะคะ อกสามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบนะคะพี่ๆนะคะ ใครสนใจไซส์ไหนก็สอบถามน้องได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาชมกันนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ราชวัตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีส้มนะคะ โทนสีส้มๆ เป็นงานผ่าข้างหลัง ตัวนี้ก็จะป้ายย้วยนะคะ ปกป้ายย้วย งานสวยมากทุกคน ส่วนตัวนี้นะคะจะออกโทนสีแดงนะคะ อ่า สีแดงนี้เลยนะคะ สีแดง อ่า เชิงก็จะเป็นสีนี้นะคะ ราชวัตรสวยมากนะคะ งานสวยมากทุกคน งานสวยกริบ นี่นะคะ ก็มีอกสามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบนะคะ มีสีส้มกับสีแดงนี้นะคะ นี่เลย สวยมาก สวยทั้งสองสีเลยจ้ะ